คือปกติเนี่ยสัดส่วนของเราเนี่ยเราจะให้บริการทาง Sea Freight อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทางบกอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับและทาง Air Freight อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย ใน fleet รถที่เราให้บริการลูกค้าเนี่ยเราจะใช้รถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน
ค่ะ
โดยที่ว่าเป็นรถเราเองอยู่ เก้าสิบห้า คัน อีกห้าสิบ
ค่ะ
คันนี่จะเป็นรถของพันธมิตรที่มาวิ่งร่วมกับเรา นะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเดือนหนึ่งเราจะขนตู้อยู่ประมาณตู้สินค้าอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตู้
ค่ะ
แล้วก็พอเราขยายฐานไปที่ทางปิ่นทองทางเขต อี อี ซี ความต้องการของลูกค้าที่จะใช้บริการเราเนี่ยมีมากขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยตั้งเป้าว่าเราจะให้บริการได้เนี่ยอยู่ที่ หกพัน ตู้
ค่ะ
โดยเราจะเพิ่มรถจากเดิมเรามีแผนที่จะเพิ่มรถ สามสิบ คันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ความต้องการคือเราจะไม่เพิ่มรถด้วยตัวเราเองแหละเราจะให้ทางรถ sub หรือพันธมิตรที่มาวิ่งร่วมกับเราเนี่ยเขาเป็นคนเพิ่ม จำนวนรถ
ค่ะค่ะ
นะครับโดยเราจะให้การสนับสนุนทางด้านสินเชื่อ นะครับโดยโดยให้ทางคู่ค้าเราเนี่ยเขาเขามีความสะดวกในการที่จะเพิ่มรถ
อืม
ก็
ค่ะ
จากเดิมเราตั้งว่าวงเงินหนึ่งร้อยล้านที่ว่าเราจะเริ่มใช้ในปีหน้า
ค่ะ
โดยเพิ่มรถสามสิบคันจนล่าสุดเราเพิ่งเซ็นสัญญากับทางฮีโน่
ค่ะ
แล้วก็กับทางพันธมิตรเรา ก็จะเพิ่มทั้งหมดสี่สิบคันก็เป็นวงเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับพอร์ตสินเชื่อตัวนี้ซึ่งก็จะจะดีสำหรับตัว
อืม
SONIC เราเราไม่ต้องเพิ่มรถด้วยตัวเราเอง
ยังไงคะ ค่ะค่ะ
เราลดภาระ อ่าแล้วก็ fleet รถเราของเราเองเนี่ย asset เราจะทยอยลดลงเราจะให้ sub เราเป็นคนเพิ่ม
ค่ะ
โดยที่เราจะได้พอร์ตสินเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตามโมเดลนี้ก็จะ
อืม
win-win ทุกฝ่ายครับผม
ค่ะค่ะอ่าฮะก็เหมือนการทำ leasing ให้กับคู่ค้าหรือว่าคนที่อยากออกรถหรือว่าวิ่งรถให้เราถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
อื
ค่ะโอกาสการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ม อืม
คือ ปริมาณฐานลูกค้าเราเนี่ยใหญ่มากนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ทาง sub ที่มาวิ่งกับกับเราเนี่ยโดยที่เราใช้โมเดลเนี่ยสนับสนุนทางด้านสินเชื่อเขาเนี่ยเขาเองก็มีความสามารถที่จะเพิ่มกองรถของของตัวเขาเองได้มากขึ้นผมว่าโมเดลนี้ก็ยังยังเติบโตได้ได้อีกเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
รวมถึงตัวพอร์ตสินเชื่อเราเนี่ยอันนี้ก็
ค่ะค่ะ
คล้ายๆกับเป็น backlog เราสำหรับรายได้ที่เราจะได้รับอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องครับผม
อืมค่ะในอนาคตเนี่ยค่ะตอนนี้คือเราเริ่มแล้วสามสิบคันในอนาคตเนี่ยเราจะมีการขยับเพิ่มขึ้นไหมแล้ววงเงินเนี่ยมันจะต้องขยับตามไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครับจากเอ่อจากที่เราทดลองปล่อยไปแล้วสามสิบล้านแล้วก็สำหรับที่จะใช้ในปีหน้าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านสำหรับพอร์ตสินเชื่อเนี่ย
ค่ะ
เราดูแล้วยังเติบโตไปได้เอ่อ แต่ละปีนี่จะไม่ต่ำกว่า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 ที่ที่เราเพิ่มเนี่ยครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อปีครับ
ค่ะ อื
อืม
มค่ะอ่าฮะในแง่ของในอนาคต SONIC ล่ะคะเราเรามองว่าเราจะจัดเป็นอ่าบริษัทยังไงบ้างหลังจากที่เรามีโมเดลธุรกิจใหม่หรือว่าจุดเปลี่ยนธุรกิจของเราเนี่ยเพิ่มเข้ามา
ครับเอ่อโดยโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยจากพอร์ตพอร์ตสินเชื่อถ้าเกิดโตกว่านี้เนี่ยผมว่าก็จะเป็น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 เอ่อ เอส บี ยู ใหม่ที่ที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวคงต้องต้องรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวดี
อืม ค่ะ
อี ของเราก็ยังต่ำเรายังอยู่ที่จุดสี่ห้าเองนะครับแล้วก็เราสามารถคือโตได้หลายทางแม้ทั้งเอ่อเราจะใช้เงินจากสถาบันการเงินอันนี้เราก็ยังมียังมีความสามารถที่จะใช้ได้อีกเยอะนะครับหรือจะแยก
ค่ะ
ก็อันนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับ
อืม อื
อืม
มค่ะ
ค่ะ
พูดถึงทิศทางในส่วนของธุรกิจเอ่อขนส่งหรือว่าโลจิสติกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะดรเรามองเป็นยังไงบ้างคะในปีหน้า
ปีหน้าผมดู <coughs> ก็ก็ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยความต้องการส่งออกของลูกค้ามีมากขึ้นมากกว่าจนมากกว่าสเปซกับจำนวนตู้คอนเทนเนอร์ที่จะมาให้บริการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์เนี่ยผมว่าก็ยังเป็นไปจนถึงปีหน้านะครับซึ่งปัจจุบันค่าระวางก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับผม
อืม ค่ะค่ะ
อืม
อ่าฮะแนวโน้มผลประกอบการในปีหน้าล่ะคะมันจะกลับมาดูดีกว่าปีนี้ไหมคะ
เอ่อเราเรามั่นใจดีกว่าเหมือนกับ คิว สาม เรานี่ไม่ว่า Q on Q หรือ Year on Year ก็ก็ดีขึ้น
ค่ะ
คิว สี่ เราก็มั่นใจว่าก็ก็ยังโตต่อเนื่องนะครับปีหน้านี่โดยเฉพาะเรามีตัวธุรกิจใหม่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเรามั่นใจว่าโตโตต่อเนื่องแน่นอนครับผม
อืม ค่ะ อื
อืมนะคะเอ่อนอกจากพันธมิตรที่เราเห็นอย่างฮีโน่นะคะที่มีแบบเข้ามาแบบนี้แล้วเนาะ
ม ค่ะ ค่ะ
มีพันธมิตรมีคุยท่านอื่นอะไรยังไงอีกไหมคะ
เราเราเริ่มที่ฮีโน่ในขณะเดียวกันก็มีมีรถยี่ห้ออื่นติดต่อมาแต่นี้เราจะใช้ขึ้นอยู่กับความต้องการของของซับเรา
ค่ะค่ะ อ่า
ว่าเขาอยากจะใช้รถ
ยี่ห้อไหนรุ่นไหน
แบบไหนยี่ห้อไหน
อ๋อ
ครับเราก็จะมีทางเลือกให้เขา
ค่ะ
ครับผม
อืมอืมค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะโอเคทีนี้ไม่ถามไม่ได้ละเรื่องซื้อกิจการหน่อยเพราะเราพูดมาตั้งแต่หลังจากที่เข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แล้วตอนนี้มีความคืบหน้าหรือว่ามีเอ่ออะไรที่จะอัปเดตบ้างไหมคะ
ครับเอ่อสำหรับตัวนี้นี่คงคงต้องรอปีหน้าครับเพราะจากที่คุยไว้เนี่ยพอมีสถานการณ์เกิดเนี่ย
ค่ะค่ะ
factor ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็โดยเฉพาะดีลที่เราคุยเนี่ยเป็นดีลต่างประเทศ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คงต้องรอให้ไปมาหาสู่กันได้ก่อนแล้วคงคงไปสรุปได้อีกทีซึ่งซึ่งอันนี้ก็คาดว่าก็คงคงต้องเป็นจบภายในปีหน้าแต่คงไม่ใช่ช่วงใกล้ๆนี้นะครับเพราะว่ายังยังยังเดินทางไม่ได้ครับผม
อ๋อค่ะ อ่า ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายเนาะอยากให้ดรฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าเอ่อคนที่ยังไม่รู้จัก
อืม
SONIC นะคะ
ครับผมคือตัว SONIC เราเมื่อเทียบกับตัวอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยตัวเลขพื้นฐานอะไรทุกอย่างเนี่ยเรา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 ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว พี อี เราก็ยังต่ำกว่าตัวอื่นๆนะครับ ก็ผมว่าก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนครับผมที่จะหันมาพิจารณาตัว SONIC เราครับ
อืมค่ะ
ถามถามดรนิดนึงได้ไหมคะเอ่อ
อ่ะว่าไงคะ
ดรค่ะการแข่งขันในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากๆเลย เอ่อดรมีจุดแข็งอะไรไปไปสู้แล้วก็แข่งขันตรงนี้คะ
ครับของเราเนี่ยเราเป็นเป็นผู้ให้บริการแบบครบวงจรจริงๆนะครับ
ค่ะ
การแข่งขันนี่เป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจนี้แต่เนื่องด้วยเป็นตลาดที่ที่ใหญ่มากนะครับ จำนวน ส่งออกนำเข้าเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยมีสิบกว่าล้านตู้ แต่ของเราเองเรายังได้ประมาณ ไม่ถึงแสนตู้นะครับเพราะนั้นโอกาสเติบโตก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราเราสามารถ
ค่ะ
ที่เราอยู่ในตลาดมานานนะครับ เรามีความพร้อมทั้งทีมงานทุกๆด้านครับผม
อืมค่ะก็ถือว่าโอกาสมองว่าตลาดช่องทางก็ยังมีให้เราเติบโตอยู่ว่างั้นถูกต้องไหมคะ
ถึงแม้การแข่งการแข่งขันจะสูงก็ว่าไปนะคะ
ครับผม
อ่า
อ่า
ครับผม
ค่ะ
โอเคได้ค่ะอ่ะ วันนี้ขอบคุณดรสันติสุขมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ